สวัสดีครับ
อ่ะ หนังใกล้ออกหนังใกล้เข้าโรงแล้วใช่ไหม
โอ้โห ตอนนี้ก็ดูตามสถานการณ์ครับผมว่าคือเราอยากให้คนน่ะมาดูได้แบบสบายใจแล้วก็มาได้เยอะที่สุดนะครับ
เพราะประเด็น
ก็รอตามสถานการณ์ดีกว่า
อืม คือตอนนี้ก็คือเลื่อนไปก่อน
ครับผม
เออรู้สึกไงบ้างเลื่อนแล้วเลื่อนอีก
ก็ผมว่ามันก็เหมาะสมครับผม เพราะว่าเราเป็นห่วงทุกคนมากกว่า
อืม
อยากให้ทุกคนมาแบบไม่ได้กังวลอะไรมากครับ แบบมาถึงก็ได้ดูแบบ ที่มันไม่ได้แบบ ต้องทำนู่นทำนี่เยอะครับ ให้มันปกติกว่านี้ก่อนนะ
อืม
แอบเสียดายไหมคะเพราะว่ามันก็ทำให้ผลงานของเราเหมือนทิ้งช่วงไปนานเหมือนกันอะไรเงี้ย
จริงๆก็ ผมว่าทุกคนเข้าใจครับผมแล้วเราก็ไม่ได้มีแค่ผลงานหนังด้วยครับเราก็มีอย่างอื่นที่แบบไล่มาเรื่อยๆอ่ะอย่าง
อืม
Gen Y ก็เพิ่งจบไป
อืม
แล้วเราก็ตอนนี้ก็ทำเพลงด้วยครับผม
อืมได้มีพูดคุยกับนักแสดงคนอื่นๆไหมฮะกับการเลื่อนครั้งนี้อีกรอบหนึ่ง
คือทุกคนก็เข้าใจนะ
อืม
เหมือนผมคุยแล้วอะครับก็ทุกคนเข้าใจน้องเพิร์ทก็เข้าใจ เพิร์ทก็พูดเหมือนกันครับผมว่าแบบ เออมันก็ควรนะพี่ถ้าสมมติว่าแบบคนเราแบบมาดูแล้วก็ต้องกังวลว่าจะเจอนู่นเจอนี่มันก็ไม่สบายใจอยากให้ทุกคนสบายใจมากกว่า
แอบคาดหวังไหมคะเพราะทั้งเลื่อนด้วยแล้วก็ถ้าเกิดเข้าฉายก็อาจจะในช่วงสถานการณ์ตรงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วคงเป็นสถานการณ์ที่ดีครับค่อยฉาย เหมือนที่บอกไป
อ่ะถามถึงแฮชแท็กอะไรนะ
เคยอะไรนะ
เผยเชียงใหม่
เคยเชียงใหม่สะใภ้สระแก้วเป็นแฮชแท็กเออสระบุรี
สระบุรี
เป็นแฮชแท็กใหม่เหรอ
จริงๆก็เป็นแฮชแท็กที่ แฟนๆ
อืม
ลูกหินดุนบาสเนี่ยตั้งขึ้นมา
อืม
มันเหมือนเล่นแท็กกันอะไรครับก็น่ารักดี
อืม อันนี้เป็นแฮชแท็กใหม่ล่าสุดของเราทั้งคู่เลยใช่ปะ
จริงๆเขาเล่นไปเป็น10แท็กอะครับ
เออ
เราก็ตามเขาไม่ทันเหมือนกันแบบ
อืม
วันละแท็กเลยอะไรเงี้ยครับ
อืมอย่างแท็กนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ เราไปร่วมงานด้วยกันแล้วเราแต่ง
โห
หวานๆเหรอหรือยังไง
ไม่แน่ใจเลยอะเขาเหมือนกับ
อืม
ผมเป็นเชียงใหม่ไงแล้วคุณเขาเป็นสระบุรีเขาเลยบอกว่าผมเนี่ยเป็นแบบ
เออ
ดุลคุณดุลเขาเป็นเขยเชียงใหม่
เออ
แล้วผมเป็นสะใภ้สระบุรีอะไรเงี้ยก็เล่นกันเฉย
เออ happy ไหมกับแฮชแท็กนี้
happy ครับทุกแฮชแท็กที่ทุกคนตั้งให้ครับผมเพราะว่า หนึ่งมันคือความสุขของทุกคนนะครับผมก็มีความสุขไปกับทุกคน
โอเคบัสหลายคนถามเมื่อไหร่จะเปลี่ยนลุคอีก
เดี๋ยวตอน รอถ่าย Gen Y ครับ
ไทย Gen Y
ก็ต้องตัดผมแล้ว
อันนี้ก็คือแบบลุคนี้เป็นของหนังพี่พศใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ปล่อยยาวมาอีก
เออ เป็นไงบ้างได้เห็นลุคตัวเองในลุคนี้เซอร์กว่าเดิม
เขาบอกว่ายิ่งผมยาวยิ่งสวยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าผมว่าผมก็หล่อนะ ไม่ได้สวยอย่างเดียว
ส่องกระจกดูตัวเองไม่รู้สึกว่าตัวเองสวยบ้างเหรอ
ผมว่าผมหล่อ <laughs> หยอกครับ
เออจะกะ
เราแอบชอบลุคนี้บ้างไหมคะแอบชอบส่วนตัวชอบไหม
จริงๆชอบไหมผมว่ามันก็เป็นแนวที่แบบคนไม่ค่อยได้เห็นกันเพราะเราไม่ได้มีโอกาสมาไว้ผมยาวอย่างนี้บ่อยๆครับผมก็ไว้ให้มันสุดไปเลย
อืม
ก็ชอบนะ
อยากไว้อีกยาวอีกสักเท่าไหร่ดี
ใจจริงอยากไว้แบบใช่อยากไว้แบบ
ป่าป่า
ยาว
เราจะแต่งแข่งพี่โซใช่ไหม
ๆใช่แข่งกับพี่โซ ไม่แต่เดี๋ยวก็ต้องตัดแล้วมัน
แน่ใจเหรอ
ไม่
จะไว้
<laughs>
อีกนิดเดียวก็ต้องตัดแล้วครับ
ผมยาว
เมื่อไหร่จะตัดหลังสงกรานต์เหรอหรือว่าก่อนสงกรานต์
ก็น่าจะหลังครับ
อยากกลับมาทำสีเป็นบาสแบบว่า
พักไม่เอาแล้วครับ
ไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่เอาแล้วครับ
ไม่อยากเป็นบาสหัวเน่าแล้วเหรอ
มันเน่าเกินครับ
<laughs>